นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติบูชา มหาราชา สัพพะเสนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตรายามดี วันชัยมรสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะตะมโน นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู ยะหันตวา พามัวเมาพุทธพาเอานะโมพุทธายะ สัมประจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ อิติบูชา มหาราชา สัพพะเสนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตรายามดี วันชัยมรสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะตะมโน นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู ยะหันตวา พามัวเมาพุทธพาเอานะโมพุทธายะ สัมประจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ อิติบูชา มหาราชา สัพพะเสนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายามดี วันชัยมรสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะตะมโน นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู ยะหันตวา พามัวเมาพุทธพาเอา นะโมพุทธายะ สัมประจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ อิติบูชา มหาราชา สัพพะเสนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายามดี วันชัยมรสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะตะมโน นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู ยะหันตวา พามัวเมาพุทธพาเอานะโมพุทธายะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ อิติบูชา มหาราชา สัพพะเสนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายามดี วันชัยมรสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจตะมโน นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู ยะหันตวา พามัวเมาพุทธพาเอานะโมพุทธายะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ อิติบูชา มหาราชา สัพพสเนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตรายามดี วันชัยมรสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปาระมิตาติงสา อิติสัพพัญญมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะตะมโน นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู ยะหันตวา พามัวเมาพุทธพาเอา นะโมพุทธายะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ อิติบูชา มหาราชา สัพพสเนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตรายามดี วันชัยมรสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปาระมิตาติงสา อิติสัพพัญญมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะตะมโน นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู ยะหันตวา พามัวเมาพุทธพาเอา นะโมพุทธายะ สัมประจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ อิติบูชา มหาราชา สัพพะเสนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายามดี วันชัยมรสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะตะมโน นะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณี ทายินดียะเอ็นดู ยะหันตวา พามัวเมาพุทธพาเอา นะโมพุทธายะ สัมประจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหา ลือลือ อิติบูชา มหาราชา สัพพะเสนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายามดี วันชัยมรสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญมาคตา อิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโสจะตะมโน นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ยะหันตวา พามัวเมา พุทธพาเอา นะโมพุทธายะ Sampacicchāmi Nāsaṃsimo Brahmā ca mahādevā Sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā Abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Sampacicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา